หมายเลข 4 ครามาด้านี่เป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์เลยนะครับ ดูมากรูปร่างใหญ่พอสมควรนะฮะ แต่ก็ ดูแล้ว คล่องแคล่วพอสมควรนะครับ
Singapore นั้นก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของ ผู้เล่นที่อายุยังน้อยครับ มีบินนาลีนะครับ บินสลูดินนะครับ
นี่คือดาวรุ่งนะครับที่เล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ของ Singapore นะครับ
ดาเมนรา จะเป็น ตัวเสิร์ฟให้กับทาง India ครับ
ผู้ตัดสินฮาชิมฟาซิลนะครับฟาชิมฟาซิลจากมาเลเซีย น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีนะครับ ผู้ชนะจะเจอกับเจ้าภาพก็คือมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศครับ ตัวเสิร์ฟมาเท้าซ้ายด้วยครับ ดามันดรานะครับ
นี่ก็สิงโยนครับ เสิร์ฟแต้มแรก Singapore ยังเปิดได้ครับแล้วให้ซันแบ็กลูกนี้โดนบล็อกแต่ว่าออกครับ บินาลีนะครับขึ้นซันแบ็กลูกนี้ ทำให้ Singapore นั้นได้แต้ม เสิร์ฟครั้งที่2ครับ ของ India เสิร์ฟจี้มาที่บินซูบินก็รับล้นข้ามไปครับและเป็นโอกาสของทาง India นิเกซิงครับ ขึ้นฟาดลูกนี้เป็นคะแนน1-1 แต้ม
ตัวฟาดนี่ตัวเล็กนะครับแต่ว่าดูมากขึ้นคล่องแคล่วครับลักษณะม้วนตัวลงมาในไวมากเลยนะครับ
เสิร์ฟครั้งที่3ของ India ครับ ดาเมนดราเสิร์ฟมา พอได้ต้องขึ้นไปเล่นลูกนี้มา เหยียบลูกตามน้ำแต่ว่ามันทิศทางไม่ได้ครับบินนาลี ดูนะครับอันวาเบียอาลีนั้นขึ้นไปเหยียบลูกหน้าตาข่าย ล้นออกนอกสนามไป2-1 แต้มนำอยู่ครับ India
Singapore ชุดนี้เป็นชุดดาวรุ่งทั้งหมดเลยนะครับ ประสบการณ์อาจจะยังน้อยแต่ว่า ดูรูปร่างแล้วก็ทักษะ ไม่ธรรมดานะครับ
เสิร์ฟครั้งแรกไม่ดีครับบินสมุดิน เสิร์ฟครั้งที่2ปั่นหยอดมาเขาดักได้ครับครับต้องโยนข้ามมาก่อน บินาลีให้เพื่อนยกไม้แล้วขึ้น sunback ลูกนี้ ติดขาของชันมานิดนึงเหมือนกันครับ โดนบล็อกเหมือนกัน
จังหวะการฟาดอาจจะมาดูเก้งก้างพอสมควรแต่ว่าเนี่ยครับสูงยาวแล้วก็แก บินนารีนะครับใช้ อาศัยความสูงไว้ก่อนครับ
ยกมาสวยครับแล้วแตะหยอดจังหวะนี้ ได้แต้มครับ India น่าดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับที่ผ่านเวียดนามมาได้นะครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ บุญเจนซิงครับตัวฟาดของ India เราเห็น2ครั้งครับขึ้นทำหน้าเน็ตนี่ เป็นคะแนนทั้ง2ครั้ง
เปิดไม่ดีครับโอ้ยกมาให้ แต่จังหวะนี้ขึ้น sunback ลูกนี้ออกไปครับ Singapore 5-2ก็ไม่ถึงกันแน่นอนนะครับจังหวะขึ้นทำหน้าตาข่ายของทาง Singapore 5-2นี่ก็ซิงโยน ปั่นหยอดมาเปิดดี ยกมาเหมือนจะล้นครับ หันมามองผู้ตัดสินนะล้นหรือเปล่า ไม่ over net นะครับ ก็หล่นในแดนของ India ครับ Singapore ได้แต้มไล่มาเป็น3-5 India ได้ส่งลูกเสิร์ฟยาวไปหลังครับ เปิดพอได้โอ้แต่ ยกมาขาดครับ India ลูกนี้ เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลูกเปิดของชันมา
แต่ว่าบินนารี มา แก้ไขสถานการณ์ไปได้นะครับแล้วก็ทางฝั่ง India รับล้นไปเองทำคะแนนจี้ขึ้นมาครับ4-5
เบียรีโยนครับ สุมดินเสิร์ฟลูกนี้ออกล้นไปเยอะเลย
เรายังไม่เห็นลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟฟาดของบินสรินเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเสิร์ฟเล่นทาง
4-6แล้วนะครับ ครับยกมาสวย มากก็ขึ้นเตะได้ค่อนข้างแน่นอนครับนิเกซิง หนีไปเป็น7-4นี่ยกขาดไปเยอะนะครับแต่ว่ายังวิ่งแล้วเอาตัวมาสอดใต้ลูกได้ทันครับ4-7ครับ Singapore ได้ส่งลูก ก็ยังเสิร์ฟลูกแบบพื้นๆนะครับลูกไม่มีน้ำหนักไม่รุนแรงเท่าไหร่ครับแต่หยอดสวยครับนิเกซิง
ถ้าเสิร์ฟได้แบบเดียวอย่างนี้ เสียเปรียบนะครับ เหมือนกับไปตั้งให้เขาทำก่อนนะครับ
กลับมาเป็นทาง India ครับโรเมดา เสิร์ฟลูกนี้โดนหนาไปเยอะฮะ
แต่ดูทาง ลักษณะสไตล์การเสิร์ฟแล้วดาเมนดรานี่ มีลำหักลำโค่นกว่านะครับ
ยกเท้าครั้งที่2ยังไม่ได้แต้มครับ
พลาดเอง2ครั้งแล้วนะครับ
อาจจะต้องปรับเรื่องของลูกโยนนิดครับ นิเคนซิง ขึ้นทำหน้าตาข่าย4ครั้งได้ตลอดทั้ง4ครั้งเนี่ยครับ เอาแค่ข้ามก่อนแล้วมาซื้อบล็อกซื้อความผิดพลาดของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามครับเป็นโอกาสนิเคนซิงขึ้น เป็นแต้มครับ หล่นในแดนของ Singapore ลูกนี้ไม่ข้ามนะครับไม่ข้ามตะข่ายครับ โอ้เนี่ยครับลูกเสิร์ฟ
โอ้โห ไม่เข้าใจกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้
6-10นี่ครับเสิร์ฟเอาแค่ข้ามอย่างเดียวครับนิเคนซิงขึ้นคราวนี้เรียบร้อยครับ คือถ้าเสิร์ฟอย่างนี้นี่ตัวบล็อกต้องเก่งฮะ แต่ที่ผ่านมาเองบินาลีเองก็ยังไล่บล็อกนิเคนซิงยังไม่ได้
ดูขนาดแล้วคนละไซส์เลยนะครับแต่ว่าความว่องไวนี่ <laughs> นิเคนซิง รับกินหมดครับ
ครับเป็นโอกาสของ Singapore บินาลีขึ้นซันแบ็กลูกนี้ได้คะแนนครับ7-11ขึ้นเหยียดขาได้สูงนะครับ7-11เสิร์ฟไม่แรงเท่าไหร่ครับราเมด้า ให้ขึ้นเล่นลูกหัวเสาอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ
โอ้โห ชงดีๆนะครับมาวินารีนี่แกสูงอยู่แล้ว หมดสิทธิ์เลยครับลูกนี้ ไม่ต้องบล็อกเลยครับ
นี่คือความอันตรายของลูกซันแบ็กครับ เพราะว่า จังหวะที่เท้ากระทบลูกนั้นลูกจะลอยอยู่สูงยากกับการบล็อก พอสมควรครับ อีกครั้งนึงครับนี่ครับเบ้าแต่คราวนี้พลาดเอง กะจังหวะผิดครับ ขึ้นช้าไปหน่อย ลูกลอยลงมาต่ำมาแล้วครับ
เพื่อนชงให้ดีด้วยนะครับลูกนี้บินารีพลาดเองกลับมาทาง India ครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟราเมนดรา
12-8เสิร์ฟลูกนี้ดีบินาลีครับ เกี่ยวลูกเล่นไม่ได้ 13-8 วัดกันที่ลูกเสิร์ฟนี่ India เด็ดขาดกว่าครับ
ดูฟอร์มเท่าที่ผ่านมานี่ยอมรับเลยนะครับว่า India มาถึงตรงนี้ได้นี่ไม่ฟลุกแน่นอนครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วครับ 14-8 แล้วคราวนี้เป็นแต้มสุดท้ายของ set นี้ครับอาจจะเป็นแต้มสุดท้ายของ set นี้ครับ สำหรับ Singapore ถ้า เสิร์ฟไปไม่ดี อยู่ที่ว่าจะเล่นทางและหลอกคู่ต่อสู้ได้ดีขนาดไหนครับ ปั่นยอดไปนี้ก็ซิง ให้ชมายกมาให้สวยครับเรียบร้อยครับ set นี้ India ได้ set นี้ไปเร็วมากครับ 15-8
ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ set แรก เกมค่อนข้างเร็วแล้วก็แหมดูถ้า Singapore ไม่แก้เกมอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะจบเร็วนะครับ ดูความแน่นอนแล้วทางฝั่ง India ดีกว่าครับ